สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ราศีตุลมากันที่ราศีตุลหนึ่งถึงสิบหก เมษายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูอะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ มาตุลจ๋า อืม มาดูกันซิว่าพลังงานของคุณในเดือนนี้จะเป็นเช่นไร ดูได้ทั้งแบบตะวันตก ดูได้ทั้งแบบไทย ดูได้ถ้าคนมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน อ่ะ มาตุลจ๋า The Empress ว้าวว้าวว้าว The Tower อ้าวทำไม The Empress มากับ The Tower The Emperor มา ปัสปัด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  โอ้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 มีคนทำอะไรลับหลังหรือเปล่า อ่ะ ขอดูซิ ขอดูไพ่ของเขาคนนั้นค่ะ ไพ่ของคุณ Empress ขึ้นมา Emperor ขึ้นมา The Tower ขึ้นมาปาด เดี๋ยว ขอดูก่อนเกิดอะไรขึ้น ระวังไปทำใครก็ท้องด้วยตุลถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังแฟนเราไปทำใครก็ท้อง หรือการก่อกำเนิดการตั้งครรภ์การเริ่มต้นใหม่ การก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์หรือความวาดหวังอะไรไว้ในชีวิต มันจะพังลงมาหมดเลยหรือเปล่า ประมาณนั้นมีคนทำอะไรลับหลังคุณไหมต่อหน้าพูดจาดี แต่ลับหลังไม่ซื่อ มา การรอคอยค่ะ การรอคอย Temperance Temperance The High Priestess มีใครแอบปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่ หรือมีกิ๊กกักเพิ่มหรือเปล่าจ๊ะตุลจ๋า ตุลจ๋ามีกิ๊กกักเพิ่มหรือเปล่า <laughs> อ่ะมีกิ๊กกักเพิ่มหรือเปล่า อ่ะโอเค อ่ะไพ่เขาออกมาก็ตามนั้น อ่ะไพ่ของคุณไพ่ใบแรกค่ะ เป็น The Empress โอ้ช่วงนี้ชีวิตดีนะ The Empress คือการเริ่มต้นใหม่ หรือคุณเองเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี หรือคุณอาจจะเป็นมีการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้หญิงระวังการตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำใครท้อง หรือคุณจะท้องเองก็ได้ The Empress The Emperor คุณเป็นไพ่คู่ทั้งคู่เลยนะ คุณเป็นไพ่คู่กันเลยทีเดียว แล้วมันมี The Tower อะไรที่มันพังไป ความรู้สึกไหม ความรู้สึก หรือเรื่องราวอะไรที่คุณปิดบังซ่อนเร้นไว้ มันถูกเปิดเผยมาไหม คนที่คุณรักคุณคุยเขา control คุณไหมเออบังคับขู่เข็น <laughs> อารมณ์ประมาณขี้หึงขี้หวงป้าเราอ่ะตุล อืมมันมองได้ถึงความรักนี้ค่ะ มีคนมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ความรู้สึกใหม่ๆบังเกิดกับใครสักคนหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์หรือคุณโดนจับได้ว่าคุณแอบไปกิ๊กคนอื่นแล้วคู่ของคุณจับได้ไหมแฟนคุณจับได้ทุกอย่างมันเลยพังหมดเลยคุณไปทำอะไรลับหลังคนอื่นหรือหรือคุณไปจับได้ว่าแฟนคุณมีเก๊กหรือเปล่าอ่าเรื่องราวแฟนคุณแอบซ่อนปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้แอบไปมีเก๊กแอบไปมีความสัมพันธ์ซ้อน มีรักซ้อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า คุณปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ความลับของคุณถูกเปิดเผยแล้วหรือเปล่าเพราะรู้เพราะว่าที่คุณรู้เพราะว่า มีการไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองเฝ้าสังเกตการแล้วจับได้หรือเปล่าทุกอย่างเลยพังนะตรงนี้เลยเดี๋ยวดูเอ เด เอ็ม Press คุณหน่อยเอ๊ะเดี๋ยววันนี้จะมีโชคหรือเปล่าตุลไปแทงหวยหน่อยนะอาจจะมีโชคมีลาภ อาจจะเป็นคนที่แบบ คือหน้าที่การงานดีเงินดีอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น เครียดนะทำไมเครียดล่ะ ความรักคุณรักใครสักคนค่ะแต่เขานิ่งเฉยใส่คุณไหม คุณรักใครสักคนแล้วเขาไม่ตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกคุณไหมคุณรักใครสักคนแล้วมันเหนื่อยไหมเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งความรู้สึก เลยเลยออกจากความสัมพันธ์นี้มาหรือเปล่าหรือว่าคุณมองว่าความรักที่คุณทุ่มเทให้กับใครไปนั้นสุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเขาคุยกับคนอื่นด้วยเขามีคนอื่นด้วยเขาคบซ้อนเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเราหรือเปล่าประมาณนั้นไหมคะเออมันเหนื่อยเนาะแต่ความสัมพันธ์นี้วางลงไปไม่ได้วางลงไปไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่าเรารักเขาเรารักเขาเรามีความรักมีความ เพราะมันมีความมันการมันมีไพ่ของการวิ่งตามอยู่ตรงนี้ค่ะอืม มีความหึงหวงกันเปล่าเกิดความหึงหวงหรือเกิดคนในความสัมพันธ์หลายคนเกินไปมันมันแก้ปัญหาไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ไหมคะคุณอาจจะคุยกับ อ่า ทำพระราศีธนูค่ะธนูเมษ อ่าธนูเมษไฟเมษไฟเมษสิงห์ธนูเมถุนตุลกุม หรือว่าคุณไปดิวกับคนที่เขาค่อนข้างจะมีหน้าที่การงานดีคะคนคนนี้สาสามารถ support หรือสามารถเอื้อประโยชน์ให้คุณในด้านของการงานได้ หรือเปล่า คุณมีการเริ่มต้นใหม่กับงานนะโดยมีใครสักคนที่เอื้อประโยชน์ของคุณในเรื่องของการงานหรือ The Empress ของคุณเนี่ย The Empress ของคุณเนี่ย มันเป็นยังไง หรือมีใครคนเก่าๆ หรือมีคนบางคน คนใหม่ๆก็ได้ หรือคนเก่ามองเป็นสองประเด็น คนเก่ากลับมาขอคืนดี คนที่พังถล่มทลายกันลงไปนั้น กับสอง คุณกำลังเกิดเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับใครบางคน เป็นความรู้สึกใหม่ๆ การก่อกำเนิดการเริ่มต้น เออ ประมาณนั้น คนที่ค่อนข้างจะ มีเงินมีทอง มีหน้าตาทางสังคมดี คุณเจ้าชู้ไหมตุล The Hermit คุณกำลังคิดหาทางออกให้กับ ตัวคุณเองกำลังจัดการกับปัญหาของตัวคุณเอง ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันเครียด มันวางไปไม่ได้ ประมาณนั้นไหม คุณอาจจะคุยกับ ราศีกัน ราศีกัน กำลังหาทางออกอยู่ค่ะ กับความสัมพันธ์นี้ เหมือนความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างขัดแย้ง ค่อนข้าง ทะเลาะกัน ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็มันต้องมีการมีความรู้สึกว่ามันต้องตัดอกตัดใจอะในบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซไปแล้ว คุณต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้กับใครบางคน ต้องเลือกใครบางคนขึ้นมาหนึ่งคน ประมาณนั้น จากที่อาจารย์เห็นนะ อ่ะ ไปที่คนที่คุณรักค่ะ คนที่คุณรักค่ะ เขามีสามไม้เท้าเขารอคุณอยู่ไหม รอคนเก่ารอคนไกล รอคำตอบ รอการตอบรับตอบกลับ ส่งไลน์ไป รอการอ่าน รอความเปลี่ยนแปลง เขากำลังเฝ้ารออะไรอยู่คะ เฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ รอทำใจ เขากำลังทำใจในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เขารู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขา เขามีแฟนเหมือนไม่มี เขาเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับ เขารักคุณไหม เขาอยากได้ความรักที่มีความมั่นคง มั่นคงรักกันไประยะยาวๆ เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่ ไม่จุกจิก ไม่จู้จี้ รักที่เป็นอิสระ อืม อิสระที่จะรัก อิสระที่จะทำอะไรก็ได้ หรือเขาอยากได้คนที่เป็นโสดไหม มีความจริงใจ มีความจริงจัง ไม่ใช่มาเล่นกับความรู้สึกไหม เขาตัดสินใจอะไรอยู่เนี่ย The Lover อ่ะ ขอดูสองไม้เท้าของเขาหน่อย สองไม้เท้าของเขาคืออะไรคะ เดี๋ยวอาจารย์บอกให้ คุณเกิด เขาเกิดการเลือกไม่ได้ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ เลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไง จะเลือก ที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าการไม่เติมเต็ม กัน หรือว่าเขาจะเลือกคนใหม่ๆที่เข้ามาดี มันรักไหมมันรัก แต่รักแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เขาอาจจะใช้สมองมากกว่าใช้ใจ เขาคิดทบทวนไต่ตองในความสัมพันธ์นี้ แล้วมองแล้วเล็งเห็นว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเป็นไปไม่ได้ค่ะ เขาไม่อยากอยู่ในความรักรับๆค่ะ เขาไม่อยากจะต้องเจ็บ เขาไม่อยากจะต้องรอคอย เหมือนรักครั้งนี้การรอคอยใครสักคนที่จะที่จะมาเติมเต็มมันไม่เติมเต็มนะสิ และเขาก็ไม่อยากเป็นช้อยและเป็นตัวเลือกในความรักครั้งนี้อีกแล้ว บางคนอาจจะบางคนอาจจะตัดอกตัดใจ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์ แต่เขายังละล้าละลัง ความรักยังมีอยู่ อยากไปไหมก็ไม่ได้อยากจากไปนะคะ ไม่ได้มองถึงการจากไป เขาต้องเข้มแข็งเป็นอย่างมากที่จะตัด เหมือนเขาต้องแบบพยายามจะบอกว่าไปแล้วจบแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ เขารู้สึกถึงอารมณ์ที่มันยังรักอยู่ แต่มันต้องไป เพราะในความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถตอบโจทย์กันได้ ประมาณนั้นหรือเปล่า คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน ราศีธนู อ่า ราศีธนู ประมาณนั้น ประมาณนั้น อ่ะ ไปดูกัน หนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะ หนึ่งถึงสิบหกนี้ หนึ่งถึงสิบหกนี้อาจารย์ขอโทษนะคะ อาจารย์จะไลน์ไปบอกคนที่อยู่ข้างๆ ว่าเสียงดังมาก เดี๋ยวนะคะ คนที่อยู่ข้างๆนี้ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเข้ามาในคลิปเปล่าๆ อ่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในหนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหกเมษา ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด Page of Pentacles ค่ะ เพจถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ เจ็ดดาบ มีใครทำอะไรรับหลังกันในที่นี้ เหมือนโกหก เหมือนสิ่งที่พูดมานั้นมันโกหก ความรัก เขาคิดหรือคุณคิดว่าในความสัมพันธ์เนี่ย เราเคยสัญญิงสัญญากันไว้ ในเรื่องของความรักที่มั่นคง ความรักที่มั่นคง แต่มันเป็นคำโกหกคำโต มันเป็นความรู้สึกที่ อ่า คุณรักใครสักคนไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ คุณรักใครสักคนแล้วเขาก็บอกว่าเขารักคุณเช่นเดียวกัน เขารักคุณ เขาต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ เขาต้องการแต่งงานกับคุณ แต่สิ่งที่เขาพูดมานั้น มันคือคำโกหก คำหลอกลวงหรือเปล่า หรือใครในที่นี้เนี่ยหนีไปแต่งงานหรือเปล่า เขากำลังจะแต่งงานหรือเปล่า เออ หรือเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีการเดินจากไปค่ะ มีการเดินจากไป มีการจบสิ้นกับความสัมพันธ์ The Judgment การพิพากษา มีคนพิพากษาแล้วในความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่เชื่อใจแล้ว ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อคำพูด อีกแล้ว เขาอยากหลุดพ้นแล้วเดินออกไปจากความสัมพันธ์ อยากไปไหมไม่ได้อยากไป แต่คำโกหกคำโตหรือการโกหกกันบ่อยๆ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่เป็นความจริงนั้นไม่อยู่แล้วตรงนี้ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ มีคนขี้หึงขี้หวง มีคนนิ่งๆในความสัมพันธ์และ control ความสัมพันธ์ ตรงนี้ คนที่คุณรักตุล คนที่คุณรักเนี่ยค่ะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก เขา ตั้งใจมาหลอก รักคุณจริงๆ หรือรักในผลประโยชน์ หรือรักในเงิน หรือ เขามา เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพื่ออะไร ตั้งใจมาหลอกค่ะ ตั้งใจมาหลอกไหม คุณไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วไหม เขามีครอบครัวแล้ว และเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดี ดูแลเขาดี ให้กำลังใจเขาดี เป็นคนนุ่มนิ่มดี เป็นคนจิตใจดีไหม เพราะว่าเขามีเก้าถ้วยสิบถ้วยอยู่ตรงเนี้ยสองดาบ เขามี passion ต่อคุณค่ะ เหมือนคุณดูโปรไฟล์ดีน่ะ เหมือนคุณคู่ควรกับเขา แต่ว่าเขาเองมีคนของเขาอยู่แล้วไหม เขามีครอบครัวแล้วไหม เขาก็ไม่ได้สามารถเลือกคุณได้ไหม เพราะสองดาบตรงนี้กับเก้าถ้วยมันมาบอกว่ารักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ เก้าถ้วยมาบอกว่ามันไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาอาจจะมีคนคุยในหลายๆคนเยอะ แอบเมียมาคุย แอบเมียมาคุย แอบครอบครัวมาคุย หรือ อีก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 ความรู้สึกที่อาจารย์มองเห็นนะ อาจจะเป็นลักษณะของคนคนนี้มีช้อยเยอะมาก แล้วก็ ครอบครัวเขาค่อนข้างมามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจของเขาในการที่เขาต้องเลือก เขาเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัว แต่คุณคือ The Empress คุณคือคนที่แบบมาเติมเต็มในด้านหัวใจ สิ่งที่ครอบครัวเขาไม่สามารถเติมเต็มเขาได้ เขาอาจจะทะเลาะกับครอบครัว เขาอาจจะมีความบาดหมางกัน เขาอาจจะเหงา เขาอาจจะหาคนคุย อาจจะหาคนให้กำลังใจ เพราะว่าเขามีเก้าถ้วย เก้าถ้วยเป็นคนที่แบบ คนมีเสน่ห์เยอะอะคนมีเสน่ห์แรง และคนเข้าหาเยอะ หวั่นไหวกับใครไปทั่วแล้วมันมีหลักซ้อนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งใจมาหลอกแล้วล่ะ ไม่ได้ตั้งใจมาจริงใจตั้งแต่แรก เพราะถ้าเขาจริงใจกับคุณตั้งแต่แรกเนี่ย คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาจะจริงใจกับคุณได้ยังไงล่ะ คนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ยเขาจะสามารถจริงใจกับคุณได้ยังไง เขามีคนอื่นคุยหลายๆคนเขาจะจริงใจกับคุณได้อย่างไร เพราะฉะนั้นก็ อืม ตั้งใจมาหลอกไหม จักรวาลค่ะ จักรวาลทำให้คุณสองคนต้องได้พบได้เจอได้เจอ ความรักมีไหมเม จักรวาลคุณกับเขาเคยอาจจะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเคยเคยพบเคยเจอเคยเจอมากันเมื่อชาติอดีต ชาตินี้อาจจะมาเจอกันในวันที่ไม่ใช่ ในวันที่สายเกินไป เพราะมีใครสักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มันเป็นการ in love มันเป็นการชอบกัน ถามว่าตั้งใจมาหลอกโดยตรงไหม มันก็ไม่ได้ถึงว่าตั้งใจมา มาหลอกโดยตรงหรอก แต่มันก็หลอกแหละ เพราะว่าเก้าถ้วยเขามีคนคนคุยคนอื่น เขามีครอบครัว ในขณะที่เขามามีคุณ แต่เขาบอกเขาชอบคุณน่ะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าเขาชอบเรา เขาก็ต้องหนึ่งเขาก็ต้องเป็นโสด สองเขาก็ต้องไม่มีคนคุยอื่น เขาก็ต้องมาด้วยความจริงใจสิ ถูกไหม โอเคปะ อ่ะ ตุล อ่า ความในใจของคุณค่ะ ถ้าคุณบอกเขาได้ ความในใจที่คุณอยากจะบอกเขา คุณอยากจะบอกอะไรกับเขาคะ ความในใจของคุณที่อยากบอกเขา คุณอยากบอกอะไรกับเขาคะ Ace of Swords ค่ะ การตัดสินใจ คุณอาจจะอยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์แล้วตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากให้คาราคาซัง คุณอยากได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณบอกว่าคุณรักเขา คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับความรักดีๆ ตัดความรักที่มันไม่ดีออกจากใจไป The Hierophant คุณอยากจะทำเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องที่ถูกก็ได้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่า คุณอาจจะไปคบกับคนที่เขามีครอบครัว มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา คุณเลยไม่อยากทำบาปหรือเปล่า The Magician หรือรักครั้งนี้มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ คุณมีทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่หรือเปล่าไพ่เป็นไวเวอร์ซาได้นะคะ สิ่งที่คุณอยากบอกคือคุณเสียใจนะ เสียใจ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณชัดเจนกับเขา คุณทุ่มเทกับเขา คุณให้ใจกับเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับเป็นความรักที่อีกคนมีเล่ห์เหลี่ยม อีกคนหนึ่งไม่จริงใจ อีกคนหนึ่งทำให้รู้สึกเสียใจ อีกคนหนึ่งพลาดหวังกับความรู้สึก เขาอาจคุณอาจจะมองเขาว่าเขาเป็นคนดูดี โปรไฟล์ดี ดูน่าเชื่อถือ ดูน่าหลงไหล ดูเป็นคนดีมากๆอ่ะ แต่จริงๆ พอคุณได้รู้ลึกๆ หรือได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวคนคนนั้นน่ะ มันทำให้คุณผิดหวังมากอ่ะ เขาไม่ได้ดีแบบที่คุณคิด เขาไม่ได้จริงใจกับคุณอย่างที่คุณคิด เขาไม่ได้จริงใจกับคุณอย่างที่คุณคุณจริงใจกับเขา มันทำให้คุณเสียความรู้สึก เสียเวลา เสียใจ เออ เพราะคุณรักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอคะ ไปขอพรมาไหม หรือว่าไปขอให้ได้คนดีๆ หรือขอให้อยู่หรือขอให้ไป คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภ อ่า อ่า เขา ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ความในใจของเขาที่อยากบอกได้ The Tower ค่ะ จบ จบบางคนจบกันแบบกระทันหันพังถล่มทลายกันไปเลย นะจ๊ะ อ่า The Devil นั่นไง แอบรัก แอบคุย แอบชอบ ถึงจะจบกันไปแล้ว ถึงจะห่างกันไปแล้ว ถึงไม่พูดไม่คุยกันแล้ว แต่เขายังมี ฝันถึงคุณ ยังรักคุณ ยังมีความรู้สึกเจ็บช้ำ เพราะคุณรักไปช้ำไปรักไปเจ็บไปรักไปทุกไป ในที่นี้มีการโกหกกันไหม เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณมีครอบครัวอยู่ไหม เขาเลยมาจับได้ว่าคุณมีครอบครัวเปล่า คุณไปหลอกเขา คุณไปหลอกเขาหรือเปล่า ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่า ไม่คุณหลอกเขา เขาก็หลอกคุณ เขาอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนหรือในบางคน รู้ว่าเขามีเจ้าของแต่ก็อยากอยู่ เพราะความผูกพันทางจิตทางใจ กิเลสตัณหาเซ็กสิบแปดบวก หรือเขาคิดว่าคุณ เขาคิดว่าเขามีเสน่ห์ที่จะมัดใจคุณได้ แต่ความรักนี้ไม่ได้มีความสุขค่ะ เลิกกัน จบกัน เขายังรอคอยคุณอยู่ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังตัดใจจากคุณไม่ขาด ถึงแม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว ถึงแม้มันจบกันไปแล้ว แต่ใจเขาทุกข์มาก เขารักคุณอยู่เต็มอกไหม King of Cup แบบเนี้ย King ถือถ้วยแต่เขารัก แต่เขาก็ต้องควบคุมตัวเขาเอง เพราะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นไปไม่ได้ หรือระยะทาง ศาสนาวัฒนธรรม ภาษาต่างกันอยู่ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านต่างจังหวัด เรามีอีโก้ต่อกันหรือมีความดื้อดึงอยากเอาชนะในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือถ้าบางคนถ้าแยกย้ายกันไปแล้วก็ต่างคนต่างแยกกันไป แต่ยังมีความเจ็บช้ำน้ำใจยังมีความทุกข์อยู่มากทีเดียวในความสัมพันธ์นี้ นะจ๊ะ อืม เขาทุกข์มาก เขาเจ็บมาก เขาช้ำมาก เขาเสียใจมาก ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ สิ่งที่เขาจะบอกคุณว่า เขาทุกข์แสนสาหัสกับการจบสิ้นกับคุณในครั้งนี้ เขายังหวังในใจลึกๆแล้วรอคอยคุณอยู่เสมอทุกเมื่อเชื่อวัน อ่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ The Lover Ace of Cup Ace of Pentacles รักนี้มีเงินมีทองมีการ support กันจริง support กันในเรื่องของการงาน การเงินชีวิต ความรัก การกระทำความรู้สึก ไพ่แนะนำว่า รักที่มีความมั่นคง มันต้องไม่มีสามคนค่ะ The Lover รักที่คนคนหนึ่งใครไปแต่งงานไหมเนี่ย หรือคุณเองต้องการรักที่มีความมั่นคงระยะยาวๆ หรือคุณเป็นตัวเลือกเขาหรือเขาเป็นตัวเลือกคุณ แล้วรักครั้งเนี้ย มีใครยืมตังกันไปแล้วยังไม่คืนไหมยังเลิกกันไม่ได้เพราะเงินยังไม่คืนหรือเปล่า หรือ ความรักครั้งนี้มันมีความรักจริงๆเหรอ มันมีผลประโยชน์ร่วมกันไหม หรือ เพราะว่าความรักครั้งนี้มีใคร support กันไม่มีเขาเราเราไม่มีตังค์หรือเปล่า ไพ่แนะนำว่า รัก ที่อีกฝ่ายหนึ่งทุ่มเท รักที่ไม่ รักที่ไม่เท่าเทียม รักอีกคนหนึ่งรักมาก แต่อีกคนหนึ่งรักน้อย อีกคนหนึ่งทุ่มเท ทุ่มกาย ทุ่มใจ แต่อีกคนหนึ่งไม่ทำอะไรเลยกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้น รักแบบนี้ ต่อให้ ต่อให้ มันจะต้องดำเนินต่อไป ต่อให้รักครั้งนี้ มันมีการรักกันต่อไป การจบคงเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าคุณ ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำนะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ คุณจะไม่ได้ความรัก กับความสัมพันธ์นี้ที่มั่นคง ถ้าคุณต้องการความมั่นคงรักระยะยาวๆ การแต่งงาน ชีวิตครอบครัว คุณจะไม่ได้ตรงนี้ตุล ถ้าคุณถูกกระทำ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำเขาล่ะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำเขา คุณก็ไม่เลือกเขาอยู่ดีนั่นแหละ มันมี The Lover มันมี Ace of Pentacles แค่คุณอยากพัฒนาให้ใครสักคนหนึ่งเติมเต็มจิตใจของคุณอยู่ข้างๆคุณ แต่คุณกลับให้เขาไม่ได้หรือเปล่า ประมาณนั้นไหม คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุนธาตุดินพฤษภกันมังกร ในที่นี้เนี่ยเริ่มมีใครเข้ามา คุณมีเด็กเข้ามาใหม่ไหม หรือเขาเองมีคนเข้ามาใหม่ๆ หรือใครไปแต่งงานแล้ว มองยากจัง คำเตือนบอกว่าถ้าคุณเปย์ก็หยุดเปย์ซะ เงินซื้อความรัก เงินซื้อความสบายใจ เงินเท่าไหร่ถึงจะพอ โอเคไหม จบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ